ทุกคนเคยขาดความมั่นใจจนพลาดโอกาสดีๆไปไหมคะ วันนี้โซจะมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังแล้วก็แต่งหน้าไปด้วยนะคะ สินค้าที่ใช้ในคลิปวันนี้ก็จะมีแป้งข้าวมีมูดบัตนะคะ เข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ โซเป็นคนที่ขี้อายมาก อายจนทำให้เราพลาดโอกาสอะไรบางอย่างดีๆไปเลยค่ะ เพราะมัวคิดแต่ว่าตัวเองยังไม่เก่งพอ และก็ยังไม่ perfect ที่จะรับโอกาสนั้น เป็นเพราะเราเผลอไปเปรียบเทียบความสำเร็จของเรากับคนอื่นค่ะ เพื่อนๆนิยามคำว่าความสำเร็จไว้ว่าอะไรคะ บางคนนิยามเป็นตัวเงิน บางคนนิยามเป็นความสุข ตอนแรกโซนิยามเป็นตัวเลขของยอดเงินค่ะ มันเลยทำให้เราไม่พอและไม่ perfect สักทีเมื่อเราเปรียบเทียบกับคนที่สูงกว่า จนมีโอกาสต่างๆเข้ามาทำให้เราไม่กล้ารับไว้ เพราะเราคิดว่าเราไม่เก่ง นี่เรากำลังเผลอก๊อปปี้ความสำเร็จของคนอื่นอยู่หรือเปล่า ใช่เลยค่ะ จนมีคนนึงมาบอกโซว่า ความสุขของเรา เราก็ต้องนิยามมันเอง เป้าหมายความสุขของเราคืออะไรเท่าไหร่กำหนดให้ชัดเจนและเดินใน way ตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร แค่ตัวเราไม่เดือดร้อน คนอื่นไม่เดือดร้อน นี่แหละค่ะ ความสำเร็จในชีวิต หลังจากนั้นโซก็มั่นใจตัวเองมากขึ้น และสร้างโอกาสให้ตัวเองเพื่อรอรับโอกาสอยู่เสมอ ไม่มีคนยื่นมาให้เราก็ต้องทำมันเองค่ะ เป็นกำลังใจให้คนที่ขี้อายและขาดความมั่นใจทุกคนนะคะ